ดีค่ะ วันนี้เราจะพามาซื้อ ที่มาร์กหน้าของกีโกะนะคะ เข้าไปมาข้างในกันค่ะ ผลิตของกีโกะผลิตภัณฑ์ของกีโกะก็จะมีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เช็ดหน้าเช็ดเครื่องสำอาง foundation ลิปสติก หรือว่า day cream night cream มีทุกอย่างค่ะเกี่ยวกับเสริมสวยบนใบหน้านะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ตรงนี้จะเป็นสีทาเล็บนะคะ มีหลายสีให้เลือก ดูสิคะ สีสดใสทั้งนั้นเลย ตรงนี้จะเป็นแป้งรองพื้นนะคะ มีหลายเฉดสีนะคะ ไม่ว่าจะแป้งพัฟด้วย แป้ง foundation ด้วย และคอนซีลเลอร์ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ทาตาค่ะ อายแชโดว์ อายแชโดว์นะคะ ทาแก้ม
You'll be alright, alright, alright,
ตรงนี้จะเป็นน้ำตบนะคะ หรือว่าที่เช็ดเอ่อเครื่องสำอางเอ่อน้ำนมบำรุงผิว มาถึงแผนก sun cream แล้วค่ะ เราดูก่อนนะว่าจะมีแบรนด์ที่เราใช้ไหม เพราะเราใช้อยู่อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ Sunglasses ก็มี นี่เรามาดูตรงนี้นะคะ หลายแบบเลย sun cream สำหรับหน้านะคะ ทาหน้า
แล้วก็ทาตัวด้วย
หรือว่าเราต้องสั่งออนไลน์ รู้สึกจะไม่มีนะคะ sun cream ที่เราใช้ จะไม่มีขาย
เดี๋ยวดูให้รอบๆก่อนเผื่อมีจะเจอ
นะคะ เราต้องสั่งออนไลน์แล้ว
ยี่ห้อที่เราใช้
งงมาก Boots ไม่มียี่ห้อที่เราขายซื้อขาย ยี่ห้อที่เราใช้ งงมากๆ ไม่มีที่เราใช้ยี่ห้อที่เรา โอ้ นี่เจอแล้วค่ะ นี่เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ Body Sand เจ็ดปอนด์สำหรับทาหน้า ใช้ดีมาก ไปจ่ายตังค่ะ เราก็ได้มาแล้ว หลังจากจ่ายตังค์เรียบร้อยเราก็มาเดินดูเครื่องสำอางค่ะ ดูเท่านั้นนะคะ Window shopping ค่ะ พามาดูของใน shopping mall กันค่ะ มาดูค่ะตามมา
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, da, da. Dup, dup, da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da,
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
da, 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 da.
That is Lancome Estee
Na, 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 na.
Dior
You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 alright.
Concealer Foundation
Okay.
อันนี้ Concealer Under Eye สิบสามสิบสี่ปอนด์ช็อปเสร็จเราก็ได้สีทาเล็บที่มาร์กหน้าเจลมาร์กหน้า foundation แล้วก็แค่นี้นะคะที่เราช็อปวันนี้ แล้วก็ Body Sand ครีม sun cream ทาหน้านะคะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก แล้วก็ ป้องกันแสง ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ สามารถทาได้อยู่จน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ขอบอกว่ายี่ห้อนี้ดีมาก ทาแล้วไม่เหนียวค่ะ